กราบสวัสดีครับผมนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Honkai Impact third กับมิติ Super String นะฮะ ประจำรอบนี้นะ ก็ค่อนข้างจะสบายนะ จริงๆผมว่าบอสค่อนข้างนิ่มจะได้เลยอะเออคุณเห็นคะแนนนี่ไม่ต้องตกใจนะ คือห้องล่างผมเล่นไม่เต็มนะ <laughs> ห้องล่างผมได้ห้าพันเก้าแล้วผมก็กดรีเลย ผมกดยอมเลยเอาคะแนนแค่นี้นะ ไม่งั้นคะแนนผมหลุดไปไกลอะผมได้จบห้องนี้แปดร้อยกว่าฮะรอบนี้นะครับบอสก็จะเป็นตัวของคาเลนเนาะถ้าเกิดว่าคาเลนเกาะแตกจะโดน damage แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ตัวคาเลนมันเป็นตัวละครประเภทไม่มีประเภทเนาะหมายความว่าตัว ดี พี เอส จริงๆอ่ะคุณจะยัดตัวอะไรก็ได้ครับ ตัวไหนแรงคุณก็ใส่เต็มที่เลยนะ แล้วก็รอบนี้มอนต้านธาตุครับนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ครับนะฮะขายกายภาพนะ ขายจริงๆต้องพูดตามตรงคือขายโพรมีธีอุสครับนะฮะชัดเจนมากนะโพรมีธีอุสใครมีแน่นเรียบร้อยแล้ว รอบนี้คุณจะเล่นสบายมากฮะคือ เอ๊ะทำไมจำตีนี้นะ <laughs> แป๊บนึงนะคนผมไม่ได้เล่นตีนี้นะฮะนะแป๊บนึงโอเค ของเซเล่ผมเป็นของใช้ของแบมแทนเนาะนะฮะ แล้วก็ตัว damage ผมก็คนเดิมนะฮะนะเออในผมตอนซ้อมผมเล่นใน iPad ไงเออมันเลยเปลี่ยนกันนะฮะนี่เลยนะฮะเนี่ยผมเล่นตีนี้ครับนะฮะคะแนนเล่นสบายมากเลยคุณนะคือเคลียร์เกาะได้จบครับ รอบนี้ง่ายฮะบอสออกท่าอะไรบ้างผมยังไม่รู้เลยฮะ <laughs> ผมพูดเลยนะฮะไปลุยกันแล้วค่อยไปส่องทีมคนอื่นเนาะรอบนี้ลุยเลยแล้วกันนะฮะนะคาเลนไม่ค่อยมีอะไรฮะพูดตรงนะ ไปครับลุยโลดลุยเลยนะ
こっちですか？
รอบอสเกิดครับลำฮะอือฮึ ปั่นรอบๆปอดไปฮะซัดเลยครับนะเราใช้ของประจำตัวแบมเนาะต้องกด combo ทีนึงอยู่แล้วแล้วเราก็จะเก็บเกียรติถ้าไม่ตายด้วยถ้าไม่ตาย first แรกเออของรอบแรกของเซเล่สำคัญมากนะยังไงก็ต้องกดต่อคุณนะ
魂よ、
อือฮึ
旋律を聞いて。
ไปเลย นะฮะผมก็ลำเลยนะไม่น่ามีปัญหาครับนะถ้า ไม่ที่ผิดพลาดก็น่าจะตายเลยอ่ะน่าจะจบ phase เลยแน่นอนนะปืดปืดปืดนะ โอเคได้ฮะ เปี้ยงแล้วก็ ปาหอกครับไป แล้วคาเลนน่าจะเปลี่ยน phase เลย เปี้ยงอ่ะคาเลนลงมา โอเคคาเลนลงมาครับคาเลนจะมาพร้อมเกาะนะแล้วก็มาจังหวะพอดีพี่ก็ลงมาพอดีครับนะสบายผมบอกเลย นะฮะผมก็ลำ ปึ๊บ ลงมาครับเคลียร์เกาะอืม เขาเขาเตรียมจะยิงอะไรไม่รู้แปลงร่างก่อน ซัดไปเลยตึ้งตึ้งอือ ตึ้งน่าจะ combo เตียวเดียวแตกเนาะไม่น่ามีปัญหา นางตีสวนเราเว้ย ป๊าดอืมแปดร้อยสิบสี่อะพอได้อืม หวังว่าตายนะเปี้ยงตายครับจบแปดร้อยสิบสี่ฮะนะฮะประมาณนี้เลยนะฮะนะ ผม <laughs> ต้องเล่นรอบอสนิดหนึ่ง <laughs> จริงๆกดไปเลยก็น่าจะพอได้นะไม่เป็นไรให้มันชัวร์ๆแล้วกัน นะ นะฮะประมาณนี้นะห้องนี้ของแน่นผมก็แปดร้อยบวกอยู่แล้วนะฮะน่าจะสบายใช่ไหมตัวสำคัญจริงถ้าเกิดคนเซเล่ full ก็จะได้แรงกว่านี้ขึ้นมาอีกนิดนึงใช่ไหมก็ผมปกติผมเห็นคนใช้เล่เต็มก็ไม่ห่างกับเรามากเท่าไหร่เราแปดร้อยสิบกว่าใช่ไหมน่าจะจบแปดร้อยสามสิบสี่สิบมั้งเออประมาณประมาณคนเนี้ยผมว่าคนนี้น่าจะเล่ full ใช่ไหมถ้าเลขประมาณนี้น่าจะใช่ผมยังไม่ได้ส่องตัวนะ เอออ๋อเขาใช้เล่นแบมแฮะคนนี้ อ๋อเขาเล่เล่ ดี พี เอส โอ้เล่ ดี พี เอส แรงครับแต่เล่นเล่ ดี พี เอส เออต้องประจำตัวอยู่แล้วนะเออฮะประมาณนี้นะโอ้โห ได้เนาะ ทีมแก๊งสามซับนะนะแต่เล่มันมันซิม ดี พี เอส ชัดเจนได้อะอืม ที่สองเจ็ดร้อยหกสิบห้าเล่นเอลลี่นะ อืมเนี่ยเอลลี่ก็ยังเล่นได้อยู่เนาะ เลดโลมันเล่นได้อยู่นะฮะเอลลี่ ที่สามเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด อืมส่วนใหญ่โพรมีทิอุสคนชั้นนี้คนโพรมีทิอุสส่วนใหญ่จะตันกันหมดเนาะ สาม เอส กันหมดละเห็นไหมที่หนึ่งก็ สาม เอส ใช่ไหม สาม เอส ใช่ส่วนใหญ่จะ สาม เอส กันหมดละอืม ร้อยสี่สิบ สาม เอส อืม ผู้ผมเพิ่งเห็นรูดูคนนี้สามดาวแฮะอืม ประมาณนี้ฮะนะแต่ถ้าจริง จะเอาให้โหดก็ต้องเปลี่ยนเป็นโปรเจกต์บันนี่แล้วใช่ไหมสำหรับเอลใช่ไหมนะฮะ นะคุณนะเฮ้ยถือว่ารอบนี้ค่อนข้างสบายนะ Kallen ค่อนข้างบางตัวสำคัญจริงๆคือตัวนี้ฮะเท่าที่ดู ดี พี เอส เราเล่นกันแทบไม่ซ้ำกันเลยนะคนนี้เล่นเล่ ดี พี เอส เนาะคนนี้เป็นเอลลี่ ดี พี เอส เลดโลถือว่าสบายนะคนที่ค่อนข้างสบายอยู่เห็นไหม คนเล่นชอบชอบเล่นเลขกันนะเพราะว่าคนเปิดฮาวนี่น่าจะเปิดน้อยใช่ไหม เออ เออเปิดน้อยจริง นี่มีคนเล่นเอลี่ใช่ไหม <laughs> เออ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 นะคนเขาเปิดหากันน้อยแล้วผมว่าหาเล่นง่ายอ่ะฟัดโป่งเลยนะผมเล่นง่ายดีผมชอบนะเออนะฮะโดยรวมประมาณนี้นะรอบนี้ค่อนข้างสบายครับนะฮะผม nerf คะแนนตัวเองนิดนึงนะโดยรวมประมาณนี้นะครับผมนะฮะโอ้รอบนี้ไม่มีอะไรหวือหวาเนาะไม่เหนื่อยดีเออดีนานๆที่พักผ่อนบ้างเถอะจริงพูดเลย <laughs> นะฮะลาไปก่อนนะครับผมนะหวังๆเพราะว่าเพื่อนๆจะโอเคนะฮะเพราะว่าโพมีทิวสนี่ตอนมาแรกๆตอนนั้นเราของไม่พร้อมใช่ไหมตอนนี้เราแบบเต็มกำลังแล้วเออพอเต็มของเต็มแล้วก็เล่นสบายครับง่ายเลยจริงๆนะฮะงั้นก็ลาไปก่อนนะครับผมนะฮะบ๊ายบายเย้ วู้สบาย